โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับอยู่กับผมถูกต้องและที่นี่ Allright Caster ฮะ วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะกองหลังตัวแรกของ Channel เรานั้นก็คือ Leonardo Bonucci นั่นเองฮะ เป็นกองหลังสัญชาติอิตาลี วัย 28 ปีอยู่ ทีมยูเวนตุสในปัจจุบันครับเขาเป็นคู่ขากับคิเอลินี่นั่นเอง ซึ่งเขาก็สามารถรักษา clean sheet แล้วก็ทำให้บุฟฟอนได้เป็น เรียกว่าอะไรในประตูที่แบบ ในซีเรียอาที่ไม่เสียประตูเลยนั่นเองครับ 930 นาทีทีเดียว โอเค เราไปดู stat โดยรวมครับ stat โดยรวมจะเป็นคนที่มีความสูงถึง 190 ครับ หนักถึง 82 รูปร่างจะผอมครับ แต่ว่าเข้าบอลดี มีความแข็งแกร่งค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการส่งไกลที่ดีฮะ แล้วก็มีการเข้าสกัด การโหม่งบอล การเข้าปะทะ 80 หมดเลย ตัวนี้มันมีนิสัยก็คือเจ็บยาก แล้วก็ส่งไกลได้ดีในโหมดของ Manager นั่นเองครับ โดยในปีนี้เป็นปีที่พีคสุดแล้วแหละของเขาอะเกาหลีอยู่ที่ประมาณ 7M อะที่ไทยก็ 7M ใกล้เคียงกันก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่แพงแล้วก็น่าใช้ฮะ แล้วก็มีการลูกศรลงเป็น 3 ลูกศรขึ้น 2 ก็ถือว่าเป็นตัวรับที่ดีค่อนข้าง จะดีมากครับ ผมแนะนำติด Best Player ของประเทศไทยด้วยนะฮะ เราตีบวกสักบวก 3 ก็กำลังดี โอเค เราไปดูกันในส่วนของ พลังแฝงดีกว่า พลังแฝงเขาก็จะมีการเป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบ มีความแข็งแกร่ง มีเทคนิคในการเข้าสกัดบอลอย่างชาญฉลาด แล้วก็เข้าปะทะบอลแย่งบอลได้ดีมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกกลางอากาศนี้กินเขายากนิดนึง ถ้าเกิด ไม่ใช่แบบเบียดอยู่ข้างหน้าก็กองหลังตัวไหนโดนเบียดข้างหน้าก็จะสู้ยากอยู่แล้วครับ โอเค ก็พลังแฝงก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆคนไหน อยากดูก็เข้าไปได้ที่เว็บ FIFA Deck ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ โอเค เราลองไปดู ไฮไลท์กันดีกว่าว่า โบนุชชีเป็นยังไงบ้างปะ นี่ฮะ การวิ่งประกบการอะไรนี่ฮะ ลูกแบบ คลุกคลิกคลุกคลิกนี่ลูกโมง นี่ครับยืนถูกตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาตลอดครับโบนุชชี นี่ครับเป็นการ ไม่เข้าบอลครับ ดึงบอลรอนี่ตัดบอลได้อีกแล้ว เราบังไว้ข้างหน้าครับเรียบร้อยไม่มีทางได้นี่เบียดกองหลังเบียดกองหน้าได้สบายสบายฮะ นี่ครับจังหวะ วิ่งตามบอลมาค่อนข้างรักษาลายได้ดีครับ ลูกโหม่งก็อย่างที่บอกครับไม่มีปัญหาครับนี่ครับ เป็นคนตัวสูง 190 นั่นเองฮะ ก็เลยลูกโหม่งนี้ค่อนข้างทำได้ดีฮะ ลูกนี้ครับวิ่งมาคู่โบซิวาแย่งแล้วก็ โบนุชชีก็เคลียร์มาได้ครับมีปฏิกิริยาในการพลิกตัวอะไรค่อนข้างพอใช้ได้นะฮะนี่ครับเบียด สวยงามครับ การโหม่งครับไม่มีปัญหา ตามนั้นครับ ไปดูกันต่อครับ นี่เรื่องลูกโหม่งสวยงาม นี่ครับการเข้าบอลเข้าดีครับเข้าไม่ค่อยฟาวเท่าไหร่ ถือว่าเป็นคนที่แย่สกัดได้ถูกเวลาไม่แย่พร่ำเพรื่อฮะ นี่ครับโหม่งให้คืนให้ในประตูไป นี่สกัดได้สวยงามครับ สวยทีเดียว นี่ครับเหมือนจะหลุดตำแหน่งมาแล้วแต่ว่าก็วิ่งกลับมาเบียดได้ครับ นี่ครับแย่โมงครับ อาจจะไม่สนุกเหมือนการดูรีวิวกองหน้านะแต่ว่าอยากเอาตัวที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วมันโอเคอะเอามาให้เพื่อนๆใช้กันดูนี่ครับการแย่บอลของเขาสวยงาม ถูกจังหวะตลอดครับไม่ค่อยมีฟาวล์ครับในกรอบเขตโทษก็ไว้ใจได้ครับยกเว้นว่าเราบังคับพรวดเองนะอันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะนักเตะก็ตัวไหนก็ช่วยไม่ได้ครับ โอเคนี่ครับ ไม่มีผ่านครับ แล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับนักเตะทั้งหมดผมก็แค่เอาตัวที่ผมคิดว่ามันดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้กันดูฮะนี่ครับ นี่วิ่งมาดักบอลได้ตลอดครับ นี่ยืนถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน นี่ครับนี่มีปฏิกิริยาครับพอเสียบอลปั๊บก็วิ่งเข้าหาบอลทันทีครับนี่ชนมันเลย นี่เขาหลุดปั๊บเราก็แย่งเลยครับ ตัดจังหวะได้ตลอด นี่เอาอีกลูกสิสวยงามครับ นี่ครับเรามาดูทำประตูครับว่างๆครับจุดเด่นก็คือการขึ้นมาโหม่งในช่วง การ corner นั่นเองนี่สุดยอดครับลูกนี้บล็อกไว้ให้ ใครวะนอยเออร์ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับใครอยากได้กองหน้าไม่ใช่ที่กองหน้าอะไรล่ะใครอยากได้กองหลังที่แบบนี่ครับราคาไม่สูงมากครับที่ไทยอยู่ที่ 5M ครับ คือถ้าเกิดเราใช้แบบประมาณบวก3ก็จะติด best player ติดสมบัติการเต็มบวกเพิ่มไปอีกเป็นบวก2ก็จะกลายเป็นบวก4หรือบวก5นี่ผมไม่แน่ใจครับถ้าเรามีบวก3ซึ่งบวก3อยู่ราคาอยู่ประมาณตอนนี้ครับ 35M โดยประมาณฮะ ก็ถือว่า ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากใช้กองหน้าแพงๆแต่ว่า มี best player แล้วก็เล่นได้กับสมราคานะว่าบางทีก็เกินราคานะถ้าเทียบกับพวกวิดิชพวกอะไรพวกเนี้ย ผมชอบมากกว่าเฟอร์ดินานด์นะตอนเนี้ย โอเคครับเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็กด Like กด Subscribe Allright Caster ไม่ได้ครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Hello from the other side.